ชื่อกนิษฐามากมูล วันนี้มาทำจมูก open ค่ะ อยากให้มันสวยกว่าเดิม เพราะว่าจมูกเดิมมันคือแกนมันใหญ่ค่ะ ก็อยากมาทำ open ให้มันแบบดูสวยขึ้น ถ่ายรูปสวยขึ้น จมูกเดิมทำมาประมาณ เจ็ดแปด ปีค่ะ คนรอบข้างก็เขาก็บอกว่ามันก็สวยปกตินะ แต่ว่าโดยส่วนตัวคือว่าอยากเอาซิลิโคนออกนะคะ ซิลิโคนมันมันเหมือนมันบุบเข้าไป เพราะว่าเคยเดินชนประตูค่ะ ก็เลยอยากมาทำศึกษาจากหน้าเพจค่ะ ทาง Facebook ก็ดูรีวิวมาเรื่อยๆ ก็เปรียบเทียบอยู่ค่ะ แต่ว่าพอมาเห็นเคสที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์มันสวยกว่าที่อื่นนะคะ จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมว่ามันจะสวยแค่ไหน วันนี้มาตรวจครบหนึ่งเดือนค่ะ จมูกคือปกติทุกอย่างค่ะ ไม่เจ็บแล้วก็เป็นรูปทรงที่ถูกใจสวยค่ะ จมูกเดิมปลายมันบางค่ะ เพราะว่าเสริมจากที่อื่นมาแล้วก็แข็งๆ ก็เลยอยากแก้ให้เป็นโอเพนเลยค่ะ ก็มีคนทักอยู่ค่ะว่าจมูกมันเอียงเงี้ยค่ะ คือจมูกเบี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ เชื่อใจในฝีมือของคุณหมอค่ะ คุณหมอทำออกมาสวยทุกเคสเลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ มันไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาก็คือสวยสวยกว่าเดิมค่ะ เป็นทรงที่สวยขึ้นจากเดิมที่เอียง แล้วก็รูไม่เท่ากัน ก็คือตอนนี้คือสวยขึ้นมาทุกอย่างแล้วค่ะ ก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือกล้าถ่ายรูปมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ จากที่ไม่ค่อยถ่ายรูปค่ะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์มีแพทย์เฉพาะทาง และมีวิสัญญีแพทย์ ดูแลตลอดการผ่าตัดเลยค่ะ ก็ประทับใจในพนักงานแล้วก็พยาบาลที่นี่มากค่ะ เพราะว่าดูแลดีมาก รู้สึกปลอดภัยค่ะ ที่มาทำที่นี่ค่ะ ใครที่มีปัญหาจมูก จมูกใหญ่ จมูกบาน แล้วก็จมูกไม่เท่ากันนี้ค่ะ แนะนำมาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ